ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องแรกของโลกได้ถือกำเนิดขึ้นที่ชิคาโก เมืองแห่งนวัตกรรมทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา ในชื่อชิคาโกพายวัน ซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นเอกของทีมวิจัย นำโดยเอนริโก แฟร์มี นักฟิสิกส์ชาวอิตาเลียน เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ ซึ่งประสบความสำเร็จในการสร้าง chain reaction หรือปฏิกิริยาลูกโซ่ขึ้นเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นไม่นาน โลกก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคแห่งพลังงานนิวเคลียร์อย่างเป็นทางการ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า แปดสิบ ปีแล้ว ที่พลังงานนิวเคลียร์อยู่เคียงคู่กับมนุษยชาติ และถูกพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งมาโดยตลอด ทั้งจุดประสงค์ทางการทหารในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ และการนำความร้อนไปใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อเป็นอีกหนึ่งแหล่งพลังงานทางเลือก อย่างไรก็ตาม ความวิตกกังวลต่อการเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ และผลกระทบในระยะยาวที่จะเกิดตามมา จากการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีที่แพร่กระจายสู่สิ่งแวดล้อม ก็ยังคงฝังรากลึกอยู่ภายในใจผู้คน จากอุบัติเหตุนิวเคลียร์ร้ายแรงหลายครั้งในอดีต โดยระดับความรุนแรงของเหตุการณ์นิวเคลียร์ในแต่ละครั้งนั้น สามารถวัดความรุนแรงได้ตาม International Nuclear and Radiological Event Scale ชื่อย่อว่า ไอ เอ็น อี เอส หรือชื่อเรียกในภาษาไทยว่ามาตราระหว่างประเทศว่าด้วยเหตุการณ์ทางนิวเคลียร์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็น เจ็ด ระดับ ตามระดับของผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งภายนอกและภายในสถานที่ตั้งโรงไฟฟ้า ตลอดจนการสูญเสียการป้องกันเชิงลึก เช่น มาตรการที่ใช้เพื่อป้องกันไม่ได้ผลตามที่ตั้งใจไว้ โดยเรียงลำดับจากน้อยที่สุดที่ระดับหนึ่ง ไปจนถึงระดับรุนแรงที่สุดในระดับเจ็ด Q-VOB คลิปนี้ครับ จะขอพาทุกคนไปพบกับอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ที่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้ ทั้งที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ ความบกพร่องทางการออกแบบเตาปฏิกรณ์และระบบต่างๆ ไปจนถึงความไม่พร้อมรับมือในยามที่เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นอย่างกระทันหัน จนได้กลายมาเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครอยากจะเผชิญ แม้ว่ายอดผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บโดยตรงจากแต่ละเหตุการณ์นั้น จะไม่ได้มีจำนวนมากดังเช่นอุบัติเหตุอื่นๆ ที่ Q-VOB ได้เคยนำเสนอมาก่อนหน้านี้นะครับ หากแต่ผลกระทบในระยะยาวของหายนะนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ ที่มีต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อมในแต่ละครั้งนั้น กลับน่าสะพรึงกลัว โหดร้าย และยาวนาน โดยในคลิปนี้เราจะเรียงจากระดับความรุนแรงของเหตุการณ์ตั้งแต่ระดับ สี่ ไล่ไปจนถึงระดับที่ เจ็ด ซึ่งเป็นอุบัติเหตุนิวเคลียร์ที่มีความรุนแรงสูงสุด ที่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายของสารกัมมันตรังสี ออกสู่ภายนอกโรงงานนิวเคลียร์ในปริมาณมหาศาล จนส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน และสิ่งแวดล้อมอย่างกว้างขวาง ว่าแล้วก็ไปชมกันเลยครับ กับ Q-VOB สิบ มหันตภัยนิวเคลียร์ครั้งร้ายแรงของโลก อันดับที่ สิบ Tokaimura ประเทศญี่ปุ่น ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พลังงานนิวเคลียร์ถือเป็นพลังงานทางเลือกที่สำคัญของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ จากการจำกัดการพึ่งพาพลังงานนำเข้า โดยพลังงานนิวเคลียร์ให้พลังงานไฟฟ้าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการทั้งหมดของประเทศ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Tokaimura เป็นสถานีพลังงานนิวเคลียร์เชิงพาณิชย์แห่งแรกของญี่ปุ่นที่ก่อสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านโทไก จังหวัดอิบารากิ ห่างจากโตเกียวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีการจัดตั้งบริษัทและสถาบันของรัฐหลายสิบแห่งในบริเวณใกล้เคียง ประชากรเกือบหนึ่งในสามของเมืองพึ่งพาการจ้างงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนิวเคลียร์นี้ และอุบัติเหตุนิวเคลียร์ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อช่างเทคนิคของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ สาม คน พยายามเร่งกระบวนการการผลิตเชื้อเพลิง ด้วยการเติมยูเรเนียมลงในถังตกตะกอนเป็นปริมาณสูงถึง สิบหก กิโลกรัม ในคราเดียวกัน เพื่อต้องการประหยัดเวลา ซึ่งนับเป็นปริมาณที่สูงเกือบเจ็ดเท่าของขีดจำกัดที่มีการกำหนดเอาไว้เพียง สองจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้น ก่อให้เกิดการปล่อยรังสีแกมมาและนิวตรอนจำนวนมหาศาลออกมา ติดต่อกันเป็นเวลานานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง กว่าที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ ช่างเทคนิคทั้งสามคนถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนในทันที ส่วนคนงานที่เหลือในโรงงานไฟฟ้าและประชาชนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนจาก สามสิบเก้า ครัวเรือนในรัศมี สามร้อยห้าสิบ เมตร ถูกอพยพออกไปจากพื้นที่ใน ห้า ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ ชาวบ้านและเกษตรกรอีกกว่า สามแสน คนที่อยู่รอบๆโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในรัศมี สิบ กิโลเมตร ได้รับคำสั่งให้อาศัยอยู่แต่ในบ้านและหยุดทำการเกษตรทั้งหมด ช่างเทคนิค สาม คนได้รับสารกัมมันตรังสีโดยตรง คนแรกเสียชีวิตลงใน แปดสิบสาม วันถัดมา ในขณะที่อีกคนหนึ่งเสียชีวิตลงหลังจากที่ต้องรักษาตัวนานถึง เจ็ด เดือน และช่างเทคนิคคนสุดท้าย ซึ่งเป็นหัวหน้าคนงานรอดชีวิต โดยมีอาการป่วยจากรังสีเพียงเล็กน้อย ความรุนแรงของเหตุการณ์ในครั้งนี้อยู่ในระดับ สี่ ส่งผลให้ช่างเทคนิคที่ได้รับกัมมันตรังสีโดยตรง เสียชีวิตทั้งหมด สอง ราย คนงานที่เหลือ ประชาชน และนักข่าวรวม หกร้อยหกสิบเจ็ด คน ได้รับสารกัมมันตรังสีในระดับสูง จากการสอบสวนหาสาเหตุพบว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการขาดการกำกับดูแลด้านกฎระเบียบ และความปลอดภัยที่ไม่เพียงพอ อีกทั้งคนงานในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ก็ไม่ได้รับการฝึกอบรมที่เหมาะสม ทั้งยังไม่ได้มีการเตรียมแผนการฉุกเฉิน เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นนี้อีกด้วย
Try an experimental procedure called peripheral blood stem cell.
อันดับที่ เก้า Buenos Aires ประเทศ Argentina ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม อุบัติเหตุนิวเคลียร์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ที่รัฐ Buenos Aires ประเทศ Argentina ระหว่างการวิจัยด้านพลังงานนิวเคลียร์ โดยมีการทำการทดลองดัดแปลงค่าแกนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งขั้นตอนดังกล่าวจำเป็นต้องมีการระบายของเหลวให้สมบูรณ์ ก่อนทำการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบเชื้อเพลิง โดยผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นช่างเทคนิคที่มีประสบการณ์กว่า สิบสี่ ปี อยู่ในห้องเตาปฏิกรณ์เพียงคนเดียว ขณะเกิดอุบัติเหตุ โดยไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการคอยควบคุมดูแลอย่างเข้มงวด ซึ่งถือเป็นการละเมิดขั้นตอนด้านความปลอดภัย ด้วยความที่ทำงานมานานโดยไม่เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนทำให้ช่างเทคนิคเกิดความประมาทและมีการลัดขั้นตอนการทำงาน ก่อให้เกิดการเบี่ยงเบนของพลังงานในเตาปฏิกรณ์จนเกิดการปล่อยรังสีแกมมาและนิวตรอนออกมาเป็นจำนวนมากด้วยความรุนแรงในระดับสี่ซึ่งส่งผลกระทบร้ายแรงต่อช่างเทคนิคที่ทำงานอยู่ในห้องเพียงลำพังทำให้เขาได้รับรังสีเข้าสู่ร่างกายเป็นจำนวนมากจนเสียชีวิตในอีกสองวันต่อมา นอกจากนี้คนงานอีกสิบเจ็ดคนที่อยู่ในห้องใกล้เคียงถัดออกไปต่างก็ได้รับรังสีในระดับที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับระยะห่างจากจุดเกิดเหตุ พวกเขาทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังและได้รับการติดตามทางการแพทย์อย่างเข้มงวดก่อนจะได้รับการวินิจฉัยในเวลาต่อมาว่าปริมาณรังสีที่ได้รับอยู่ในระดับต่ำและไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตโดยไม่มีรายงานการแพร่กระจายของรังสีออกสู่ภายนอกโรงไฟฟ้า อันดับที่แปด Saint- Laurent ประเทศฝรั่งเศส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ฝรั่งเศสถือเป็นประเทศแรกที่จดสิทธิบัตรโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และได้เริ่มความพยายามในการพัฒนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยการเปิดตัวแผนพลังงาน ห้า ปี โดยรัฐบาลฝรั่งเศสได้เรียกร้องให้มีการพัฒนาและผลิตนิวเคลียร์ในเชิงบวกซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้เปลี่ยนจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลซึ่งเป็นที่ต้องการของโลกในขณะนั้นเป็นอย่างมากมาเป็นการใช้พลังงานนิวเคลียร์ วิกฤตการณ์น้ำมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ทำให้เกิดความเจริญด้านพลังงานนิวเคลียร์ในฝรั่งเศสจนมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพิ่มเติมอีกหลายแห่งและหนึ่งในนั้นก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Saint- Laurent ที่ตั้งอยู่ในชุมชนของ Saint- Laurent นองในจังหวัดลัวเรแชร์ทางฝั่งแม่น้ำลัวซึ่งแม้ว่าจะใช้งานได้จริงในทางทฤษฎีแต่การพัฒนานิวเคลียร์นั้นก็มีอันตรายร้ายแรงที่ฝรั่งเศสไม่เคยคาดคิดถึงมหันตภัยร้ายแรงของนิวเคลียร์มาก่อนเลย จนกระทั่งในคืนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อแกนกลางของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หนึ่งในสองเครื่องหลอมละลายไปบางส่วนในระหว่างการเติมเชื้อเพลิงเป็นผลให้ยูเรเนียม ห้าสิบ กิโลกรัมเริ่มละลายอันเป็นผลมาจากความล้มเหลวของอุปกรณ์และข้อผิดพลาดของผู้ปฏิบัติงาน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้งเมื่อระบบหล่อเย็นของหนึ่งในเตาปฏิกรณ์ล้มเหลวจนแกนกลางบางส่วนเกิดการหลอมละลายเหตุการณ์ทั้งสองครั้งได้รับการจัดระดับความรุนแรงไว้ที่ระดับสี่แม้ว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิตและไม่มีการปล่อยสารกัมมันตรังสีออกสู่ภายนอกแต่ว่าอุบัติเหตุดังกล่าวก็ได้เปลี่ยนแปลงความคิดของประชาชนที่มีต่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไปในทิศทางที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเมื่อมีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าพวกเขาค่อนข้างจะกังวลจนไปถึงกังวลมากถึงความปลอดภัยหากมีการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่ใกล้กับพวกเขา อันดับที่ เจ็ด SL-1 ไอดาโฮ ประเทศสหรัฐอเมริกา ปี พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด Stationary Low Power Reactor Number one หรือ SL-1 เป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทดลอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการพลังงานนิวเคลียร์ของกองทัพบกสหรัฐ ที่สถานีทดสอบเตาปฏิกรณ์แห่งชาติ หรือ เอ็น อาร์ ที เอส ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายอันห่างไกล ห่างจากน้ำตกไอดาโฮไปทางตะวันตก หกสิบห้า กิโลเมตร โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้พลังงานไฟฟ้าและความร้อนแก่สิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารขนาดเล็ก กลางดึกของวันที่ สาม มกราคม ปี พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด SL-1 กำลังถูกเตรียมพร้อมสำหรับการรีสตาร์ทหลังจากการหยุดให้บริการเป็นเวลา สิบเอ็ด วัน ในช่วงวันหยุดคริสต์มาสและปีใหม่ เจ้าหน้าที่ทหาร สาม คน ดึงแกนควบคุมส่วนกลางออกมามากเกินไป จนเตาปฏิกรณ์เข้าสู่ภาวะวิกฤตในทันที เมื่อระดับพลังงานแกนกลางพุ่งสูงขึ้นไปถึงเกือบ ยี่สิบ กิกะวัตต์ หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านกิโลวัตต์ ภายในเวลาเพียง สี่ มิลลิวินาที จนเกิดความร้อนในน้ำของเตาปฏิกรณ์ ส่งผลให้เกิดความดันไอน้ำปริมาณมหาศาลระเบิดพุ่งขึ้นสู่ด้านบน จนกระแทกกับส่วนบนของถังปฏิกรณ์ด้วยแรงดันสูง ราวกับกระสุนน้ำด้วยความเร็ว สี่สิบเก้า เมตรต่อวินาที ที่กระจายเศษกัมมันตรังสีจากแกนกลางที่เสียหายไปทั่วทั้งห้อง ระดับความรุนแรงของอุบัติเหตุในครั้งนี้อยู่ที่ระดับ สี่ เจ้าหน้าที่ทหารสองรายที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ในห้องเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ โดยเจ้าหน้าที่รายหนึ่งถูกชิ้นส่วนด้านบนของถังปฏิกรณ์เสียบตรึงร่างเอาไว้บนเพดานห้อง ส่วนอีกหนึ่งรายบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตลงในอีกสองชั่วโมงต่อมา ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพียงครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในทันที แต่ไม่มีผลกระทบเรื่องการแพร่กระจายของรังสีสู่ประชาชน เนื่องจาก SL-1 เป็นเตาปฏิกรณ์ขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายห่างไกลจากชุมชน อันดับที่ หก Goiania ประเทศ Brazil ปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อุบัติเหตุนิวเคลียร์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในเมือง Goiania รัฐโกยัส ประเทศ Brazil เมื่อเครื่องฉายรังสีที่ใช้สำหรับการบำบัดรักษาด้วยรังสีในโรงพยาบาล ถูกหัวขโมยสองคนลักลอบนำออกไปจากโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งภายในเมือง ชิ้นส่วนแคปซูลขนาดเล็ก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง นิ้ว ยาว หนึ่งจุดแปด นิ้ว ซึ่งบรรจุกัมมันตรังสีระดับสูง อย่างซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ปริมาณ เก้าสิบสาม กรัมไว้ภายใน ได้ถูกหัวขโมยงัดแงะถอดออกจากตัวเครื่องฉายรังสี ซ้ำยังถูกเจาะรูเพื่อพยายามเปิดแคปซูลออก เพื่อหวังจะได้เจอกับวัตถุมีค่าด้านใน จนในท้ายที่สุด สารเรืองแสงสีน้ำเงินที่อยู่ภายในตัวแคปซูลได้แพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง ผู้คนที่ได้สัมผัสกับสารกัมมันตรังสีนี้หลายคนล้มป่วยอย่างหนัก จึงได้มีการเก็บเอาวัตถุลึกลับนี้บรรจุลงถุงพลาสติกและส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อทำการวิเคราะห์สาเหตุของอาการป่วย แต่ทว่ามันก็ได้สายเกินไปเสียแล้ว เมื่ออุบัติเหตุการปนเปื้อนของกัมมันตรังสีในครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปทั้งสิ้นสี่รายในเวลาไม่กี่วัน ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงอายุเพียงหกขวบที่ได้นำผงกัมมันตรังสีเรืองแสงสีฟ้านี้ทาถูลงไปบนร่างกายของตัวเอง ซ้ำผงมรณะนี้ก็ยังได้ปนเปื้อนลงไปในอาหารที่เธอกำลังรับประทานอยู่อีกด้วย หลังจากที่ข่าวการปนเปื้อนกัมมันตรังสีได้เผยแพร่ออกสู่สาธารณชน ประชาชนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนในเมือง Goiania ต่างก็พากันแห่เข้ามาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลท้องถิ่นจนแน่นขนัด ซึ่งก็พบว่าประชาชนกว่า สองร้อยห้าสิบ ราย มีสารกัมมันตรังสีตกค้างอยู่บนผิวหนัง โดย สี่สิบหก รายจากจำนวนนี้มีการปนเปื้อนอยู่ในระดับสูง และหัวขโมยที่พยายามเปิดแคปซูลออกต้องถูกตัดแขนขวาทิ้ง เนื่องจากได้รับสารกัมมันตรังสีจากการสัมผัสใกล้ชิดเป็นเวลานาน แพทย์สามคนที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลร้างต้นเรื่อง ถูกตั้งข้อหาประมาทเลินเล่อทางอาญา และต้องจ่ายค่าปรับจำนวนหนึ่ง แต่ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆต่อเหตุการณ์นี้ รวมถึงหัวขโมยทั้งสองคนที่ก็ไม่ได้ถูกตั้งข้อหาอะไร โดยหายนะในครั้งนี้ได้รับการจัดความรุนแรงไว้ที่ระดับ ห้า ซึ่งมีการปนเปื้อนร้ายแรงต่อที่อยู่อาศัย และสถานที่สาธารณะจนทางการต้องทำการกำจัดหน้าดินชั้นบนออกจากพื้นที่อันตรายเป็นบริเวณกว้าง อีกทั้งยังต้องทำการรื้อถอนอาคาร บ้านเรือนหลายหลัง รวมไปถึงการเก็บกวาดสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านทุกชนิด เพื่อนำไปตรวจสอบ และแยกชิ้นที่มีการปนเปื้อนไปทำความสะอาด หรือกำจัดทิ้ง อันดับที่ ห้า Three Mile Island รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Three Mile Island หรือ ที เอ็ม ไอ ประกอบไปด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์สองเตา ตั้งอยู่บนเกาะ Three Mile กลางแม่น้ำซัสควีฮานา ดาวฟินเคาน์ตี้ ทางตอนใต้ของเมืองแฮร์ริสเบิร์ก เมืองหลวงของรัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อเตาปฏิกรณ์หมายเลขสองไม่สามารถระบายความร้อนออกจากแกนได้ จนเกิดการหลอมละลายเป็นบางส่วน เนื่องจากความขัดข้องทางกลไกระบบทำให้น้ำหล่อเย็นจำนวนมากของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รั่วไหลออกมา บวกกับการฝึกอบรมที่ไม่เพียงพอของผู้ควบคุม และความบกพร่องในการออกแบบเครื่องมือ รวมไปถึงสัญญาณเตือนที่ไร้ประสิทธิภาพ ทำให้ไม่มีใครรับรู้ถึงปัญหาได้ในทันที จนกระทั่งเกิดความเสียหายขึ้นแล้ว อีกทั้งยังไม่มีการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้อีกด้วย เหตุการณ์ดังกล่าว นับเป็นอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชิงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกา และได้รับการจัดระดับความรุนแรงไว้ที่ระดับ ห้า ส่งผลให้เกิดการปล่อยก๊าซกัมมันตรังสี และไอโอดีนกัมมันตรังสีออกสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก ในปริมาณเล็กน้อยที่ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อคนงาน และประชาชนในบริเวณใกล้เคียง แต่ก็มีการอพยพประชาชนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน ในรัศมี สามสิบสอง กิโลเมตร พร้อมทั้งมีการแจ้งเตือนประชาชนที่ยังอยู่ในพื้นที่ให้อาศัยอยู่แต่ภายในบ้านเท่านั้น แม้ว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิตโดยตรง หรือได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ แต่มันก็ได้ทำให้นักเคลื่อนไหวและประชาชนทั่วไป เกิดความตื่นตัว และเริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ รวมไปถึงความหวาดระแวง ว่าทางการจะไม่เปิดเผยข้อมูลความจริงทั้งหมดแก่ประชาชน และเหตุการณ์นี้ยังได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างกว้างขวางในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์เชิงพาณิชย์ของสหรัฐได้มีการออกแบบกฎระเบียบใหม่ที่เข้มงวดมากขึ้นเกี่ยวกับการปรับปรุงการฝึกอบรมให้ความรู้ความเข้าใจแก่คนงานการวางแผนรับมือเหตุฉุกเฉินตลอดจนการอัปเกรดข้อ กำหนดการออกแบบโรงงานและอุปกรณ์ที่เหมาะสมโดยเตาปฏิกรณ์หมายเลขสองได้ปิดทำการหลังจากเกิดอุบัติเหตุและใช้เวลากว่า สิบสี่ ปีในการเก็บกวาดทำความสะอาดจนเสร็จสิ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในขณะที่เตาปฏิกรณ์หมายเลขหนึ่งก็ยังคงดำเนินการต่อไปถึงอีก สี่สิบ ปีก่อนจะปิดตัวลงในฤดูใบไม้ร่วงของปี สองพันสิบเก้า อันดับที่สี่ Windscale สหราชอาณาจักร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ Windscale ตั้งอยู่บนชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษในเขตคัมเบอร์แลนด์หรือในปัจจุบันคือเมืองเซลลาฟิลด์ในเขตคัมเบรีย ประกอบไปด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์สองเตาซึ่งถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโครงการระเบิดปรมาณูของอังกฤษด้วยความต้องการมีอาวุธนิวเคลียร์เอาไว้ในครอบครอง โดยเตาปฏิกรณ์หมายเลขหนึ่งเริ่มดำเนินการในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตามมาด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ Windscale หมายเลขสองในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เช้าตรู่ของวันที่ สิบ ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด อุณหภูมิแกนกลางของเตาปฏิกรณ์หมายเลขหนึ่งเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไปถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียส เจ้าหน้าที่ควบคุมพยายามเร่งพัดลมเพื่อระบายความร้อนทำให้อากาศไหลเวียนภายในช่องและยิ่งทำให้เปลวไฟลุกลามไปยังช่องเชื้อเพลิงโดยรอบในไม่ช้ากัมมันตภาพรังสีในปล่องไฟก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อุณหภูมิของแกนยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆจนเจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยว่าน่าจะเกิดไฟไหม้แกนในเตาปฏิกรณ์อย่างแน่นอน ความพยายามในการดับเพลิงเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ด้วยคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำล้มเหลวไม่เป็นท่าเหล่าเจ้าหน้าที่ต่างไม่มีใครรู้ว่าควรจะต้องทำอย่างไรกับเหตุเพลิงไหม้นี้ ยูเรเนียม สิบเอ็ด ตันถูกไฟเผาไหม้จนลุกโชนอุณหภูมิของเตาปฏิกรณ์หมายเลขหนึ่งพุ่งสูงขึ้นไปที่ หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียสในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม กว่าที่เจ้าหน้าที่จะสามารถดับไฟได้ด้วยการปิดบล็อกไม่ให้มีอากาศเข้าไปยังเตาปฏิกรณ์เพลิงก็ได้ลุกไหม้ติดต่อกันยาวนานถึง สาม วันสารกัมมันตภาพรังสีจากการเผาไหม้แพร่กระจายไปทั่วสหราชอาณาจักรและส่วนอื่นๆของยุโรป ระดับความรุนแรงของเหตุการณ์นี้ถูกจัดให้อยู่ในระดับที่ ห้า โดยไม่มีผู้เสียชีวิตโดยตรงจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ซึ่งทางการอังกฤษได้ทำการปกปิดข้อมูลการรั่วไหลของรังสีเอาไว้กว่า สามสิบ ปี กว่าที่ข้อมูลทั้งหมดจะถูกเผยแพร่ออกมาอย่างครบถ้วนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เนื่องจากรัฐบาลกลัวว่าข้อมูลที่แท้จริงของเหตุการณ์นี้จะสั่นคลอนความเชื่อมั่นของสาธารณชนต่อพลังงานนิวเคลียร์และยังจะทำลายความสัมพันธ์ทางนิวเคลียร์ของอังกฤษกับสหรัฐอเมริกาจึงไม่ได้มีการอพยพประชาชนโดยรอบออกจากพื้นที่แต่ก็ได้มีการสั่งทำลายน้ำนมวัวจากพื้นที่ชนบทใกล้เคียงในรัศมี ห้าร้อย ตารางกิโลเมตรทิ้งทั้งหมดเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนซึ่งคาดว่าการรั่วไหลของรังสีในครั้งนี้ส่งผลในระยะยาวให้มีผู้ป่วยมะเร็งจากรังสีเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบ ราย เตาปฏิกรณ์ Windscale ถูกปิดสนิทตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยยังมีเชื้อเพลิงยูเรเนียมตกค้างอยู่ภายในอีกกว่า สิบห้า ตัน ซึ่งสามารถลุกไหม้ขึ้นมาอีกได้ทุกเมื่อ โดยแผนการรื้อถอนเตาปฏิกรณ์นี้ให้เสร็จสมบูรณ์ ยังไม่สามารถดำเนินการได้จนกว่าจะถึงปี สองพันสามสิบเจ็ด ซึ่งคาดว่าระดับรังสีน่าจะลดลงอยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้ว อันดับที่สาม Kyshtym สหภาพโซเวียต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด
The Soviet Union engaged
ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สหภาพโซเวียตมีความล้าหลังกว่าสหรัฐอเมริกา ด้านการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เป็นอย่างมาก ทำให้รัฐบาลโซเวียตริเริ่มโครงการวิจัยและทำการพัฒนาอย่างรวดเร็ว โรงงานนิวเคลียร์มายักถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อผลิตพลูโทเนียมสำหรับพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และแปรรูปเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ โรงงานนิวเคลียร์มายักตั้งอยู่ในเมืองปิดเชลเยบินสค์ โฟร์ตี้ ซึ่งเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นล้อมรอบโรงงานนิวเคลียร์มายักโดยไม่ได้มีชื่อปรากฏอยู่บนแผนที่ในเวลานั้น ตั้งอยู่ห่างจากเมืองเคชกิมออกไป เก้าสิบ กิโลเมตร หรือที่มีชื่อเรียกในปัจจุบันว่าเมืองโอเซียก โรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาด้านตะวันออกของเทือกเขาอูรานตอนกลาง แม่น้ำและทะเลสาบที่อยู่ใกล้เคียง นอกจากจะเป็นแหล่งจ่ายน้ำสำหรับหล่อเย็นให้กับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทั้งหกเตาแล้ว ก็ยังทำหน้าที่เป็นแหล่งทิ้งกากนิวเคลียร์จำนวนมหาศาลอีกด้วย ทะเลสาบคาราเช คือหนึ่งในทะเลสาบที่อยู่ใกล้กับโรงงานมากที่สุดที่ได้รับกากนิวเคลียร์สะสมจำนวนมาก ทำให้ทะเลสาบแห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนกัมมันตรังสีมากที่สุดในโลก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งในถังเก็บกากกัมมันตภาพรังสีเหลว ขนาดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัน เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เทียบเท่าได้กับระเบิด ที เอ็น ที อย่างน้อย เจ็ดสิบ ตัน อันเป็นผลมาจากความล้มเหลวในการซ่อมแซมระบบความเย็นที่ชำรุด หลังจากที่อุณหภูมิของถังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องถึง สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส มานานมากกว่า หนึ่ง ปีแล้ว สารกัมมันตรังสีจำนวนมหาศาลได้แพร่กระจายออกไปไกลกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ผ่านพื้นที่ที่มีประชาชนอาศัยอยู่กว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คน ส่งผลให้เกิดการปนเปื้อนกัมมันตรังสีระยะยาวในพื้นที่กว่า สองหมื่น ตารางกิโลเมตร ระดับความรุนแรงของเหตุการณ์นี้ถูกจัดให้อยู่ในระดับที่ หก ถือเป็นอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ครั้งแรกของสหภาพโซเวียต ที่แม้จะไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิด แต่เนื่องมาจากการปกปิดข่าวของรัฐบาลโซเวียต ทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบ และไม่ได้รับแจ้งถึงอุบัติเหตุร้ายที่เกิดขึ้น กว่าที่ชาวบ้านกว่า หนึ่งหมื่น คนจะถูกอพยพออกจากบ้านเรือน เวลาก็ล่วงเลยไปกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว ทั้งยังไม่มีการอธิบายถึงเหตุผลในการอพยพให้ประชาชนได้รับทราบอีกด้วย กว่าที่สหภาพโซเวียตจะออกมายอมรับถึงอุบัติเหตุครั้งนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เวลาก็ล่วงเลยไปนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สองร้อย ราย จากการเจ็บป่วยเนื่องจากรังสี แต่อาการเจ็บป่วยเหล่านี้ก็อาจเป็นผลกระทบจากการปล่อยกากนิวเคลียร์ทั้งหมดลงสู่แม่น้ำและทะเลสาบรอบๆโรงงาน ซึ่งมันได้เกิดขึ้นมานานหลายปี ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ เนื่องจากประชาชนในหมู่บ้านริมแม่น้ำหลายสิบแห่ง อาศัยน้ำจากแม่น้ำเหล่านี้ในการดำรงชีวิตเป็นหลัก โดยไม่มีใครรับรู้ถึงการปนเปื้อนของกัมมันตรังสีที่อยู่ในแม่น้ำเลย อันดับที่สอง Fukushima ประเทศญี่ปุ่น ปี สองพันสิบเอ็ด โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Fukushima ไดอิจิ ประกอบไปด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ หก เตา และเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่เมืองโอคุมะ จังหวัด Fukushima บนชายฝั่งตะวันออกของประเทศ ห่างจากกรุงโตเกียวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ราว สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสิบเอ็ด เกิดแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงที่สุด เท่าที่เคยบันทึกสถิติไว้ในประเทศญี่ปุ่น ที่มีชื่อเรียกว่าแผ่นดินไหวใหญ่ทางฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่น หรือแผ่นดินไหวโตฮุกุ สองพันสิบเอ็ด ทางตะวันออกของเมืองเซนได ซึ่งอยู่ห่างจากโรงไฟฟ้าไปทางตอนเหนือ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทุกเครื่องหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ หลังจากระบบควบคุมตรวจพบว่ามีการเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ในขณะที่เครื่องปั่นไฟฉุกเฉินที่เชื้อเพลิงดีเซลยังคงทำงานต่อ เพื่อสูบสารหล่อเย็นไปยังรอบๆแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งยังคงร้อนระอุอยู่อย่างมาก หลังจากที่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หยุดทำงาน ไม่นานหลังจากนั้น คลื่นยักษ์สึนามิสูงกว่า สิบสี่ เมตร ก็ได้ซัดเข้าถล่มท่วมโรงไฟฟ้า จนกำแพงป้องกันคลื่นของโรงงานไม่สามารถต้านทานได้ ทำให้เครื่องปั่นไฟฉุกเฉินหยุดทำงาน แม้คนงานจะรีบกู้ระบบไฟกลับขึ้นมาได้ แต่เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น อุปกรณ์ในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์สามเตาก็ได้เพิ่มสูงขึ้นจนร้อนจัด ส่งผลให้แกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์บางส่วนหลอมละลาย ทั้งยังเกิดการระเบิดของไฮโดรเจนสามครั้ง สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับเตาปฏิกรณ์สามเตา สารกัมมันตรังสีเริ่มรั่วไหลออกสู่บรรยากาศและไหลลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้รัฐบาลต้องอพยพประชาชนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ออกจากพื้นที่ชุมชนในรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตรรอบโรงไฟฟ้า ไม่มีผู้เสียชีวิตในทันทีจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แต่มีคนงานได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สิบหก คนจากแรงระเบิด และคนงานอีกสองคนมีอาการไหม้จากสารกัมมันตรังสีในระหว่างที่พยายามหาทางลดความเย็นของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ โดยในปี สองพันสิบแปด รัฐบาลญี่ปุ่นได้ออกมารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตรายแรกจากเหตุการณ์นี้เป็นคนงานจากโรงไฟฟ้าที่เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง อันเป็นผลมาจากการได้รับรังสีเข้าสู่ร่างกายในปริมาณสูง จนถึงปัจจุบันนี้ พื้นที่หลายแห่งรอบโรงไฟฟ้าก็ยังคงถูกกำหนดให้เป็นเขตหวงห้าม ที่ประชาชนยังไม่สามารถเดินทางกลับไปยังบ้านเรือนของตัวเองได้ โดยมีการประมาณการว่าอาจจะต้องใช้เวลานาน สามสิบถึงสี่สิบ ปี จึงจะสามารถเข้าไปทำความสะอาดพื้นที่และรื้อถอนโรงไฟฟ้าได้ทั้งหมด การปนเปื้อนของกัมมันตรังสีในสภาพแวดล้อมโดยรอบ รวมทั้งน้ำ นม พืชผัก และอาหารต่างๆ ส่งผลให้หลายประเทศ ยุติการนำเข้าอาหารทะเลจาก Fukushima ชาวเมืองจำนวนมากตัดสินใจที่จะไม่หวนกลับไปยังเมืองนี้อีก อุบัติเหตุในครั้งนี้จึงนับเป็นหายนะนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกอีกครั้งหนึ่งนับตั้งแต่เหตุการณ์ที่ Chernobyl ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และยังถูกจัดระดับความรุนแรงอยู่สูงสุดที่ระดับ เจ็ด เทียบเท่ากับ Chernobyl เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนอีกด้วย อันดับที่หนึ่ง Chernobyl สหภาพโซเวียต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และอันดับที่หนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่คาดว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีกับโศกนาฏกรรมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Chernobyl ที่ได้ชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่ได้กลายมาเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญแห่งการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในเวลาต่อมา โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Chernobyl ประกอบไปด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์จำนวนสี่เตาตั้งอยู่ใกล้กับเมืองพรีเพียตของสหภาพโซเวียตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศยูเครนในปัจจุบัน มหันตภัยในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในระหว่างที่ทีมวิศวกรกำลังทดสอบการทำงานของระบบหล่อเย็นและระบบทำความเย็นฉุกเฉินของแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์ แกนของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลขสี่เกิดหลอมละลายทำให้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงก่อให้เกิดไฟไหม้พวยพุ่งท่วมโรงไฟฟ้าติดต่อกันนานถึง เก้า วัน ส่งผลให้ขี้เถ้าปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีฟุ้งกระจายสู่ชั้นบรรยากาศเป็นวงกว้าง อีกทั้งยังมีสารเคมีรั่วไหลลงสู่พื้นดินและแหล่งน้ำธรรมชาติไปทั่วทั้งเมือง ทำให้พื้นที่โดยรอบโรงไฟฟ้าในรัศมี สามสิบ กิโลเมตรถูกประกาศให้เป็นเขตพื้นที่อันตราย โดยกว่าที่ทางการจะเริ่มทำการอพยพครั้งแรกเวลาก็ล่วงเลยไปกว่า สามสิบหก ชั่วโมงหลังการระเบิดทำให้ประชาชนยังคงใช้ชีวิตประจำวันกันอย่างปกติอยู่ในเมืองโดยไม่มีใครรับรู้ถึงหายนะของรังสีร้ายที่กำลังแพร่กระจายอยู่ตรงหน้า จนหลายคนเริ่มล้มป่วยจากการได้รับรังสีเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมากก่อนที่ประชาชนมากกว่า สามแสน คนจะถูกอพยพออกจากพื้นที่อย่างฉุกเฉิน มีการเปรียบเทียบปริมาณของรังสีที่แพร่กระจายออกมาจากการระเบิดครั้งนี้ว่ามีอานุภาพรุนแรงมากกว่ารังสีจากระเบิดปรมาณูที่ถล่มใส่เมืองนางาซากิและเมืองฮิโรชิมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองรวมกันถึง สี่ร้อย เท่า อนุภาคฝุ่นกัมมันตรังสีส่วนใหญ่ถูกปล่อยออกมาในช่วง สิบ วันแรกหลังเกิดเหตุระเบิดโดยพื้นที่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ตารางกิโลเมตรในเบลารุส ยูเครน และรัสเซียได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดไปจนถึงหลายประเทศในยุโรปไกลไปจนถึงออสเตรีย สวีเดน ฟินแลนด์ และนอร์เวย์ที่มีการตรวจพบสารปนเปื้อนในระดับที่น้อยลงมาทั้งในพืชพันธุ์ธรรมชาติในเนื้อสัตว์และนมวัว มีผู้เสียชีวิตโดยตรงจากเหตุระเบิดในครั้งนี้ สามสิบเอ็ด ราย ซึ่งทั้งหมดเป็นคนงานในโรงไฟฟ้าและเจ้าหน้าที่ดับเพลิง โดยมีการคาดการณ์ว่าในอนาคตจะมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่เกิดจากรังสีทั้งหมดอีกกว่า สี่พัน ราย ประชาชนหลายล้านคนได้รับผลกระทบจากรังสีมรณะนี้ อีกทั้งพื้นที่อันตรายในรัศมี สามสิบ กิโลเมตรจาก Chernobyl ก็อาจจะยังไม่ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตไปอีกกว่า สองหมื่น ปี โดยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ Chernobyl ที่เหลืออีก สาม เครื่องยังคงทำงานต่อมาเป็นเวลาอีกหลายปี เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนพลังงานของยูเครน ก่อนที่เตาปฏิกรณ์เครื่องสุดท้ายจะถูกปิดตัวลงในปี สองพัน ระดับความรุนแรงของหายนะนิวเคลียร์ Chernobyl นี้เป็นอุบัติเหตุนิวเคลียร์ครั้งแรกของโลกที่ถูกจัดให้อยู่ในระดับสูงสุดที่ระดับ เจ็ด อันมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากความผิดพลาดของผู้คุมที่ไม่ได้ยึดถือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันความปลอดภัยอย่างเข้มงวด รวมไปถึงข้อบกพร่องในการออกแบบเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ได้นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมสยดสยองครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติที่โลกไม่เคยลืม และทั้งหมดนี้ครับก็คือ Q-VOB สิบ มหันตภัยนิวเคลียร์ครั้งร้ายแรงของโลกที่ได้หยิบยกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ชมคลิปนี้จบแล้วเป็นกำลังใจให้กับ Q-VOB ด้วยการกด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ